เธอเห็นก็ฟ้านี่ไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง
ว้าวหวาดเสียวก้า
จับมือเคียงข้างไม่ห่างแค่นี้ก็พอชีวิตก็มีคร
ได้แล้ว
บแล้วทุกอย่าง
อ้าว ไม้โต๊ะแข่งต่างหาก
เดินขึ้นไปดูเดินขึ้นไปดูเดินขึ้นไปดู
ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆ
ข้ามเตือเดียวเนอะเตือที่สองมาข้ามแล้ว
มันจะรออยู่ที่ปลายทาง แค่เธออยู่ข้างๆ ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนของฉันสวยงาม
ดูครับ ดูครับ
ในวันที่เรา
แล้วก็พากันข้ามมาครับ
เดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้
โอ้ย
นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง
สะพานก็ไม่สมบูรณ์ครับ
ที่นี่คือโลกอีกใบ
ว้าว ว้าว
ที่นี่จะไม่มีใคร
แล้วก็ช่องห่างด้วยครับ
แค่เธอกับฉันที่รู้ว่าโลกนี้ เป็นยังไง ทำทุกวันที่มีงดงา
ใช่เดินยังเสียวเลยครับ
ม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทา
โอ้โห ดูช่องห่างมาก
ดูครับดูครับ
ง แค่เธออยู่ข้างๆ
เราเอาหมวกกันน็อกมาว่าจมไปด้วยกันเลย
ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้ถนนของฉันสวยงาม ในวันที่เรา เดินทางแค่เพียงมีเธอเดินกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้
ถ้าแต่กี้ไปเห็นตัวอย่างข้ามมานี่บ่ข้ามหรอ
นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง
แล้วดูเนาะไม้หักอีกต่างหาก
แล้วตะกี้มาถึงตรงเนี้ยเริ่มแกงอ่ะ
ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว
แกงไว้อ่ะ แกงแล้วก็โยกเลย
รถเสีย
มันเอียงไงคือเอียงซ้ายเอียงขวา
เหมือนสลิงเอาขาดไปข้ามมัน แล้วดูไม้ดิ
ทำทุกวันที่มีงดงาม ด้วยกันเชื่อวันดีๆมันจะรออยู่ที่ปลายทา
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวห้ามเขย่า
ง
ถ่ายบรรยากาศ
แค่เธออยู่ข้างๆ
พอละเดินกลับเถอะ
ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้
หวาดเสียวเฮ้ย นั่นปลากัดข้ามเธอเดียวพอเนอะ
นคือฉันสวยงา
ดู
ม
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมันครับมัน
ในวันที่เราเริ่ม
ไป
เดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้
เก่งหัวโตแม่
นั้นสดใส
ครับ
สวยงามไปทุกอย่าง ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่า
โอ้โห
เธอทำให้เธอนั้
เนี่ย ตรงนี้ผ่านมาได้อย่างไรเนี่ย
นคือฉันสวยงา
ผ่านได้ไงครับโอ้โหครับ
ม
แล้วก็มีไม้แค่2 ชิ้น
ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้
งานพาข้ามไปเลย
นั้นสดใส
ถ้าเปียงแอลนี่ผมจะเสี่ยงลงเปียงแอลทันอยู่กันนะ
สวยงามไปทุกอย่าง
น้ำเลือดร้อน ถ้า
อุ้ย
ต้องย้อนอ่ะ เส้นเนี่ย ประมาณ2 โลอ่ะ ที่เขาอ้อมปุ้นอ่ะ6 โล 5-6 โล มาตรงนี้ได้ มันชิบหายลุ้น
อืม
มาตรงนี้
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม
ตรงไหน
พอพ้นนี่ปุ๊บลุ้น
สักวันจะพาเธอไป
โดดลง โดดแม่งเลยเนาะ
บนทางที่มีบางทีก็
เออ
เว้ยเลยอ่ะ
หกล้
ตะกี้ตอนผมขี่มามีไม้ตกลงไปก่อน
ม ไม่เป็นไร มีเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง
มีกะ
มัน
จับมือเคียงข้างไม่ห่าง
ลักษณะเนี้ยและ ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้ไม้อยู่
แค่นี้ก็พอชีวิตก็มีคร
แล้วพอรถ
บแล้วทุกอย่าง
ผ่านนั้นได้
ทำทุกวันที่มีงดงา
อีก
ม
เอียงแล้ว
ด้วยกันเชื่อวันดีๆ
ถ้ารถเวทมาเอาลูกซ้อนมานี่มาข้ามมาหมอ
มันจะรออยู่ที่ปลายทา ง
เฮ้ยมาเอาเหรอข้ามมาได้เหรอ
แค่เธออยู่ข้างๆ
ขี่ขึ้นมา เอาละครับ
ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้
<laughs> ครั้งเดียวครับสะพานนี้
นคือฉันสวยงาม